เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นางสาวเยาวภาปัญญาประชุม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติการสอนในรายวิชา การบัญชีร่วมค้าและฝากขาย รหัสวิชา สองศูนย์สองศูนย์หนึ่ง ขีดสองหนึ่งศูนย์สี่ ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม สาขาการบัญชี วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ วิทยาลัยการอาชีพกุมภวาปี เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง มีนักเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน มีผู้บริหารครูและบุคลากรรวม เก้าสิบเจ็ด คน ข้าพเจ้าปฏิบัติงานสอนในระดับ ปวช ปวส สาขาการบัญชี เป็นครูที่ปรึกษาระดับ ปวส สอง และเป็นหัวหน้างานการเงิน จากสภาพปัญหาที่มาหรือแรงบันดาลใจในการสอน ครูอยากให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ ความเข้าใจและแก้ปัญหาโจทย์ทักษะในการคำนวณได้อย่างถูกต้อง ผู้เรียนสามารถบันทึกบัญชีของกิจการร่วมค้า โดยผู้ร่วมค้าแต่ละฝ่ายจดบันทึกรายการทั้งสิ้นในสมุดบัญชีของตน โดยมีสามขั้นตอน มีขั้นนำ ขั้นสอน ขั้นสรุป ขั้นนำ โดยให้นักเรียนนั่งเป็นกลุ่ม จับกลุ่ม สี่ถึงห้า คน นักเรียนทำแบบทดสอบก่อนเรียนโดยสแกน คิว อาร์ Code เพื่อวัดความรู้ ครูได้ทบทวนความรู้เดิมจากประสบการณ์ที่ได้เรียนมา โดยการตอบคำถาม เช่น ครูถามว่าบัญชีร่วมค้าคล้ายกับกิจการอะไร มีผู้ประกอบการกี่คน นักเรียนก็จะตอบว่าคล้ายกับห้างหุ้นส่วน ซึ่งประกอบด้วยสองคนขึ้นไป ครูก็ถามต่ออีกว่า ร่วมค้าสามารถนำอะไรมาลงทุนได้บ้าง นักเรียนก็จะตอบว่านำสินทรัพย์มาลงทุน เช่น เงินสด สินค้า ที่ดิน อาคาร เครื่องใช้ สินทรัพย์ต่างๆมาลงทุน เมื่อครูสนทนากับผู้เรียนเรื่อง การบันทึกบัญชีของกิจการร่วมค้า โดยผู้ร่วมค้าแต่ละฝ่ายจดบันทึกรายการทั้งสิ้นในสมุดบัญชีของตน ขั้นสอน ครูได้อธิบายความหมายของร่วมค้า และแสดงวิธีการบันทึกบัญชี โดยมีตัวอย่างรายการค้าของแต่ละวัน มีการคิดดอกเบี้ยทุน การคิดดอกเบี้ยทุนนั้นจะคิดจากเงินสด สินค้า และสินทรัพย์อื่นๆ ที่มาลงทุนครั้งแรก คิดค่านายหน้าให้กับผู้ขายในอัตราเปอร์เซ็นต์ที่กำหนด เช่น นายก ขายสินค้า ได้ หนึ่งหมื่น บาท คิดค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นรายได้ค่านายหน้าเท่ากับ สามร้อย บาท คิดเงินเดือน แบ่งกำไรขาดทุนตามข้อตกลง และคืนทุนให้กับผู้ร่วมค้า ถือว่าสิ้นสุดและก็เลิกกิจการ โดยใช้สื่อ PowerPoint ครูมอบหมายงานแล้วทำลงในกระดาษชาร์ต ขั้นสรุป เมื่อนักเรียนทำงานที่ได้รับมอบหมายเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนนะคะ มานำเสนอผลงานหน้าชั้นเรียน ฝึกการกล้าแสดงออก โดยออกมาทุกกลุ่ม จากนั้นครูและนักเรียนร่วมกันสรุปประเด็นที่สำคัญ และทำแบบทดสอบหลังเรียน ผลลัพธ์ การเรียนรู้จากการที่ข้าพเจ้าได้ได้สอนในรายวิชา การบัญชีร่วมค้าและฝากขาย เช่น เรื่องการบันทึกบัญชีร่วมค้าโดยผู้ร่วมค้าแต่ละฝ่าย จดบันทึกรายการทั้งสิ้นในสมุดบัญชีของตน พบว่า นักเรียนมีคะแนนแบบทดสอบหลังเรียน สูงกว่าแบบทดสอบก่อนเรียน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีคะแนนผ่านเกณฑ์ร้อยละหกสิบของคะแนนเต็ม คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีแบบประเมินผลการนำเสนอและใบงาน นักเรียนมีผลการประเมินในระดับดีขึ้นไปร้อยละหนึ่งร้อย นักเรียนมีเจตคติในการประเมิน เช่นการมีมนุษยสัมพันธ์ การมีวินัย ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ ความสนใจใฝ่รู้ อยู่ในระดับดี จำนวนสองคน คิดเป็นร้อยละสิบ และมีเจตคติในระดับดีมาก จำนวน สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ เมื่อนักเรียนได้มีการเรียนรู้ นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถหารายได้ระหว่างเรียน โดยจับกลุ่มร่วมกันทำกิจกรรม เพราะการร่วมค้าจะใช้ระยะเวลาสั้น และสามารถนำไปต่อยอดในการศึกษาในระดับปวส และปริญญาตรี ในสาขาวิชาการบัญชี เป็นวิชาการบัญชีชั้นสูง จากสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนครั้งนี้ ของคุณครูเยาวภาก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ